ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเป็นนะ คือกำลังคุยโทรศัพท์อยู่เพลินๆ
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องงานที่ต้องใช้ความคิดหน่อย หรือแค่คุยกับเพื่อนเรื่องซีเรียส
อืม
แล้วพอวางสายปุ๊บ เพิ่งจะรู้ตัวว่า เอ้า เราลุกขึ้นมาเดินวนไปวนมาในห้องตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เป็นกันเยอะค่ะ
มันเป็นพฤติกรรมที่แปลกมากนะครับ คือทำกันจนเป็นนิสัย แต่ไม่เคยเอะใจเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน เอกสารที่อยู่ตรงหน้าเรานี่มีครบเลยครับ ตั้งแต่งานวิจัยสมอง ไปจนถึงกระทู้ที่คนมาแชร์ประสบการณ์กันเต็มไปหมด เราจะมาไขปริศนากันว่าไอ้การเดินวนตอนคุยโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นแค่ความเคยชินแปลกๆ หรือจริง ๆ แล้วมันคือกลยุทธ์ลับๆ ของสมองเรากันแน่
เป็นปริศนาที่พอได้เจาะลึกแล้วจะทึ่งเลยค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าร่างกายกับสมองของเราทำงานประสานกันในระดับที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย พฤติกรรมง่ายๆ แบบนี้ซ่อนกลไกที่ซับซ้อนไว้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
แล้วเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ จากเอกสารพวกกระทู้สนทนาออนไลน์ หลายคนตั้งข้อสังเกตตรงกันว่า ที่เราต้องเดินอาจจะเพราะการคุยโทรศัพท์มันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป
ใช่เลยค่ะ
มันไม่เหมือนการคุยกันต่อหน้า
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยค่ะ ในทางประสาทวิทยาเรียกสภาวะนี้ว่า การขาดการกระตุ้นทางประสาทสัมผัส หรือ sensory deprivation
ครับ
คือต้องเข้าใจก่อนว่า สมองเราถูกวิวัฒนาการมาให้รับข้อมูลแบบครบชุด เวลาเราคุยกันแบบเห็นหน้าเนี่ย มันเป็นประสบการณ์แบบรอบด้านเลยนะ เราเห็นสีหน้า แววตา การขยับตัว ภาษากายของอีกฝ่าย
ข้อมูลภาพพวกนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลภาพพวกนี้มันสำคัญมากในการประมวลผล แต่พอเป็นการคุยโทรศัพท์ปุ๊บ ข้อมูลภาพทั้งหมดหายวับไปเลย เหลือแต่เสียงเพียว
อ๋อ เหมือนสมองเรากำลังดูหนังอยู่ดีๆ แล้วจอดับ เหลือแต่เสียงพากย์อย่างเดียว
ๆ ใช่ใช่
มันก็เลยรู้สึกหงหวงว่างๆ แปลกๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า ความว่างเปล่าทางกายภาพขึ้นมา สมองที่เคยได้รับข้อมูลเต็มที่ ตอนนี้มันว่าง แล้วพอว่างสมองเราก็ไม่ชอบอยู่เฉยๆค่ะ
ครับ
มันเลยพยายามสร้างการกระตุ้นขึ้นมาเอง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกพฤติกรรมชดเชยนี้ว่า stimming
Stimming
ค่ะ หรือการกระตุ้นตัวเอง การเดินวนไปวนมาเนี่ยแหละค่ะ คือรูปแบบ stimming ที่คลาสสิกที่สุดเลย มันคือการที่ร่างกายพยายามสร้างการเคลื่อนไหวเพื่อเติมเต็มช่องว่างที่หายไป
โห เข้าใจแล้ว เหมือนสมองมันเบื่อ เลยสั่งให้ร่างกายลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแก้เซ็ง ผมนึกภาพออกเลยนะ โดยเฉพาะคนที่ปกติเป็นคนพูดแล้วออกท่าออกทางเยอะ
อืม ใช่เลยค่ะ
ๆ พอคุยโทรศัพท์แล้วไม่มีใครให้เราแสดงท่าทางด้วย มันคงอึดอัดน่าดู การเดินก็เลยกลายมาเป็นทางออกแทน
เป๊ะเลยค่ะ มันมีคำอธิบายที่ลึกลงไปอีกว่า พฤติกรรมนี้เปรียบได้กับการแสดงท่าทางภายใน
การแสดงท่าทางภายใน
ค่ะ คือมันเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้มีไว้เพื่อให้ใครดู แต่มีไว้เพื่อช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยจัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้น มีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก เขาไปทดลองกับกลุ่มคนที่ชอบใช้ภาษากายเยอะๆ แล้วลองให้พวกเขานั่งนิ่งๆ ห้ามขยับมือตอนพูด
ครับ
ปรากฏว่าความลื่นไหลในการพูดของพวกเขาลดลงฮวบเลย พูดติดๆขัดๆ นึกคำไม่ค่อยออก
จริงเหรอครับ แค่ไม่ได้ขยับมือเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะสำหรับคนกลุ่มนี้ การขยับร่างกายมันเชื่อมโดยตรงกับกระบวนการคิดและสร้างคำพูดเลย ดังนั้นพอคุยโทรศัพท์ที่ใช้มือไม้ไม่ได้เต็มที่ การเดินจึงเข้ามาทำหน้าที่แทนที่การเคลื่อนไหวเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านั้น เพื่อให้เครื่องยนต์ทางความคิดยังทำงานได้แบบไม่สะดุด
โอเค ประเด็นแรกเคลียร์เลย คือเดินเพื่อชดเชยสิ่งที่ขาดไป แต่มันยังไม่ตอบคำถามทั้งหมดนะ เพราะผมสังเกตว่าตัวเองจะเดินเยอะที่สุด ไม่ใช่ตอนคุยเรื่อยๆ แต่เป็นตอนที่ต้องคุยเรื่องงานยากๆ
อืม
ที่ต้องใช้สมองหนักๆ อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่แก้เบื่อแล้วล่ะครับ
มาถูกทางแล้วค่ะ เพราะนี่คืออีกระดับหนึ่งของการไขปริศนาเลย เอกสารหลายชิ้นชี้ตรงกันว่า การเดินไม่ใช่แค่การแก้เบื่อ แต่มันคือเครื่องมือช่วยคิดชั้นดีเลยล่ะค่ะ
เครื่องมือช่วยคิด
ใช่ค่ะ เรื่องนี้อธิบายได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีภาระทางปัญญา หรือ Cognitive Load Theory
ภาระทางปัญญา ฟังดูหนักหน่วงจริงครับ
มันคือภาระของสมองจริง ๆ ค่ะ ลองนึกภาพว่าหน่วยความจำใช้งาน หรือ working memory ของเรา มันเหมือนโต๊ะทำงานเล็ก ๆ ตัวหนึ่ง
ครับ
เวลาเราคุยโทรศัพท์เรื่องซับซ้อน เช่น ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือระดมสมองหาไอเดียใหม่ ๆ มันเหมือนเราเอาเอกสารกองแฟ้มเครื่องคิดเลข มาวางอัดกันแน่นเต็มโต๊ะไปหมด จนแทบไม่มีที่ขยับ สมองจะทำงานหนักมาก
แล้วการเดินเข้ามาช่วยยังไงครับ มันไม่น่าจะยิ่งทำให้โต๊ะรกกว่าเดิมหรอ
นี่แหละค่ะ คือความฉลาดของสมอง การเดินวนเป็นการทำ cognitive offloading ค่ะ
Offload เหมือนเราย้ายไฟล์งานใหญ่ๆ จากคอมพิวเตอร์ไปเก็บไว้ในฮาร์ดไดรฟ์ข้างนอกเหรอครับ
ใช่เลย เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก แล้วที่เจ๋งคือ hard drive ที่ว่าเนี่ย ก็คือร่างกายของเราเองนี่แหละ
อ๋อ
สมองมันฉลาดพอที่จะรู้ว่า โอเค งานคิดนี่มันหนักเกินไปนะ งั้นเอางานง่าย ๆ อย่างการเดินไป ให้ร่างกายจัดการแบบอัตโนมัติแล้วกัน พองานควบคุมการเดินถูกย้ายออกไป โต๊ะทำงานในสมองก็เลยมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้น
ครับ
ทำให้เรามีทรัพยากรเหลือไปโฟกัสกับบทสนทนาที่ซับซ้อนตรงหน้าได้เต็มที่ นักวิจัยบางคนเรียกการกระทำนี้ว่า ปฏิสัมพันธ์ทางประชาโนมะ คือการใช้ร่างกายเป็นเหมือนกระดาษทดสามมิติช่วยคิดไปพร้อม ๆ กันเลย
เดี๋ยวนะครับ อันนี้ผมยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ คือปกติเวลาเราจะใช้สมาธิมากๆ เรามักจะถูกสอนให้อยู่นิ่งๆ ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่มันสวนทางกับความเชื่อเดิมๆเลยนะ การเดินมันน่าจะดึงความสนใจเราไปมากกว่าหรือเปล่า
นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดค่ะ ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ก็คิดแบบนั้น แต่พอเขาลองเอาคนเข้าไปสแกนสมองด้วยเครื่อง fMRI แล้วให้ทำโจทย์ยากๆไปด้วย
ครับ
ผลที่ออกมาเหมือนกลับตาลปัตรเลยค่ะ เขาสังเกตเห็นว่ายิ่งสมองมีภาระทางปัญหาสูงขึ้น หรือก็คือยิ่งโจทย์ยากขึ้นเท่าไหร่ สมองส่วนที่ทำหน้าที่ยับยั้งสิ่งรบกวนรอบข้าง จะยิ่งทำงานได้ดีขึ้นเท่านั้น
โอ้จริงเหรอครับ คือสมองเราจงใจใช้การเดินมากันไม่ให้เราวอกแวก ผมนึกว่ามันคืออาการวอกแวกซะอีก
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำ การเดินซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวซ้ำๆที่แทบไม่ต้องใช้สติเลย มันจะไปดึงดูดความสนใจของสมองส่วนที่ชอบวอกแวก หรือส่วนที่อาจจะกำลังคิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่น ให้มาจดจ่ออยู่กับการเดินแทน
อ๋อ
ทำให้สมองส่วนหลักที่เป็นผู้บัญชาการสามารถโฟกัสกับบทสนทนาได้อย่างเต็มกำลัง เหมือนเราเปิดเพลงเบาๆ คลอไปตอนทำงาน เพื่อกลบเสียงจอกแจกจอแจรอบข้างนั่นแหละค่ะ
ครับผม
แถมในทางกายภาพนะ การเดินยังช่วยปั๊มออกซิเจนไปเลี้ยงสมองเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งมันก็ช่วยให้เราคิดได้เฉียบคมขึ้นไปอีก
สุดยอด ฟังแล้วเหมือนเป็นแฮกสมองเลยนะเนี่ย ที่ว่ามานี้ฟังดูเป็นเรื่องของการใช้ความคิดล้วนๆเลยนะครับ แต่ผมมีอีกข้อสังเกตหนึ่ง
ค่ะ
คือผมจะเดินเยอะที่สุด เดินเหมือนหนูติดจั่นเลย เวลาที่คุยเรื่องที่มันเครียดๆหรือต้องเถียงกับใครสักคน อันนี้มันน่าจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวด้วยแน่
แน่นอนค่ะ นั่นคือมิติที่ 3 ของเรื่องนี้เลย คือมิติของการควบคุมอารมณ์ การเดินในสถานการณ์แบบนั้น มันทำหน้าที่เหมือนเป็นวาล์วปลดปล่อยพลังงานทางอารมณ์ที่อัดอั้นอยู่ข้างใน
ๆวาวปลดปล่อย
ใช่ค่ะ ลองนึกดูนะคะ เวลาเราเครียดตื่นเต้นหรือโกรธ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างอะดรีนาลีนออกมา ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับปฏิกิริยาสู้หรือหนี หรือ fight or flight
ครับ
มันทำให้หัวใจเราเต้นเร็ว กล้ามเนื้อตึงเครียด ร่างกายมันจะเรียกร้องหาการเคลื่อนไหว แต่ในเมื่อเราสู้กับคนในโทรศัพท์ก็ไม่ได้ จะวิ่งหนีจากบทสนทนาก็ไม่ได้
ก็เลยต้องเดินแทน
ใช่ค่ะ การเดินวนไปมาเนี่ยแหละค่ะ คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการระบายพลังงานส่วนเกินนั้นออกมา
อ๋อ เหมือนการเดินเพื่อเผาผลาญความกระวนกระวายใจทิ้งไปสินะครับ นึกออกเลย เวลาคุยกับลูกค้าแล้วมีปัญหา ผมลุกเดินไปห้องครัว กลับมาอีกทีรู้สึกใจเย็นลงเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะการเคลื่อนไหวร่างกายแบบนี้ มันช่วยกระตุ้นการหลั่งสารแห่งความสุข อย่างเอนโดรฟินและเซโรโทนินด้วย ซึ่งเป็นสารเคมีในสมองที่ช่วยลดความเครียดและทำให้อารมณ์คงที่
ครับ
มันเป็นวิธีที่ร่างกายใช้ย่อยสลายความรู้สึกรุนแรงเหล่านั้นทำให้เรากลับมาสงบและมีสมาธิกับบทสนทนาได้ดีขึ้น เป็นนกลไกการปรับสมดุลทางอารมณ์ที่ร่างกายเราทำเองโดยอัตโนมัติเลย
แปลว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ คนที่เดินวนไปมาตอนคุยโทรศัพท์ ไม่ได้แปลว่าเขากระสับกระส่าย หรือเป็นคนใจร้อนเสมอไปสินะครับ
ไม่จำเป็นเลยค่ะ จริง ๆ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่จัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า kinesthetic processor ก็ได้ค่ะ
คีเนสเตอะไรนะครับ
Kinesthetic processor ค่ะ คือเป็นกลุ่มคนที่ประมวลผลข้อมูล หรือคิดได้ดีที่สุดเมื่อร่างกายได้เคลื่อนไหวสำหรับคนกลุ่มนี้ การถูกบังคับให้นั่งนิ่ง ๆ ตอนคิดเรื่องยาก ๆ อาจทำให้ความคิดติดขัดได้เลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
หรือบางคนก็เป็น energetic communicator คือเป็นคนที่มีพลังในการสื่อสารสูง ซึ่งร่างกายกับเสียงพูดของเขาจะเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง
แล้วมันช่วยเรื่องการพูดได้ยังไงครับ
พลังงานจากการเคลื่อนไหว มันจะถูกส่งผ่านไปยังน้ำเสียงโดยตรงเลยค่ะทำให้การสื่อสารของเขามีชีวิตชีวา มีพลัง น่าฟังและน่าดึงดูดใจมากกว่าการนั่งพูดเฉยๆ
ครับ
สังเกตได้เลยว่านักพูดเก่งๆ หรือนักจัดรายการวิทยุหลายคน เวลาทำงานเขาไม่ได้นั่งนิ่งๆ นะคะ เขาจะขยับตัว โยกตัว หรือใช้ท่าทางประกอบตลอดเวลา เพราะมันช่วยให้พลังงานในเสียงพูดของเขาไม่ตก
ฟังดูแล้วการเดินวนนี่มีแต่ข้อดีเต็มไปหมดเลยนะ เหมือนเป็นพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเลย แต่ตามหลักแล้วทุกอย่างต้องมีสองด้านเสมอ มันน่าจะมีข้อเสียอยู่บ้างสิครับ
มีค่ะ และเป็นข้อเสียที่สำคัญและอันตรายมากด้วย คือมันเป็นพลังพิเศษที่ต้องใช้อย่างถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ ประเด็นนี้คือเรื่องการรบกวนจากการทำงานสองอย่างพร้อมกัน หรือ dual task interference ค่ะ
การทำงานสองอย่างพร้อมกัน
ตรงมันจะมีประโยชน์อย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมด
ครับ
แต่การเอาพฤติกรรมเดียวกันนี้ไปทำในที่สาธารณะ เช่นเดินริมถนน หรือเดินในที่ที่ไม่คุ้นเคย มันอันตรายคนละเรื่องเลยค่ะ
อ๋อ
มีงานวิจัยที่ยืนยันชัดเจนว่า แค่เราคุยโทรศัพท์ขณะเดิน มันลดความสามารถในการรับรู้และระวังสภาพแวดล้อมรอบตัวลงอย่างฮวบฮาบเลย
นึกถึงคลิปไวรัลที่คนเดินเล่นมือถือแล้วชนเสา ตกท่อระบายน้ำเลยครับ อันนั้นขนาดแค่เล่นมือถือนะ นี่ยังไม่นับว่าต้องใช้สมองคุยด้วย
นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ สมองเราจะทุ่มเททรัพยากรส่วนใหญ่ไปกับสนทนาทำให้เหลือสติมาประมวลผลภาพรอบตัวน้อยลงมาก
ครับ
เราอาจจะไม่ทันเห็นขอบฟุตบาท ไม่เห็นรถที่กำลังจะเลี้ยวมา มีรายงานจากสหรัฐที่น่าตกใจมากว่า ในแต่ละปีมีคนเดินเท้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับการเสียสมาธิแบบนี้สูงถึงกว่า 6,000 คนเลยทีเดียว
6,000 คน เยอะมากนะครับ
เยอะแต่น่ากลัวเลยค่ะ และที่สำคัญความเสี่ยงนี้จะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณในกลุ่มผู้สูงอายุ
อ๋อ
เพราะในสมองของผู้สูงอายุจะมีกลไกการป้องกันตัวที่เรียกว่า จัดลำดับให้การทรงตัวมาก่อน หรือ posture first hypothesis ค่ะ
แปลว่าอะไรครับ ชื่อฟังดูซับซ้อนจัง
อธิบายง่าย ๆ คือสมองของผู้สูงอายุจะให้ความสำคัญกับการป้องกันการล้มเป็นอันดับหนึ่งเสมอค่ะ มันเหมือนมีรปภในสมองที่คอยตะโกนตลอดเวลาว่า ระวังล้ม ระวังล้ม
ครับ
ดังนั้นเมื่อต้องทำสองอย่างพร้อมกัน เช่น เดินไปด้วยแล้วคุยโทรศัพท์เรื่องซับซ้อนไปด้วย มันจะเกิดการแย่งชิงทรัพยากรในสมองอย่างรุนแรง การคุยโทรศัพท์มันดึงสมาธิไป ส่วนรปภก็พยายามดึงสมาธิกลับมาที่การทรงตัว
อ๋อ
ผลก็คือการควบคุมการเดินจะรวนอย่างหนักเลยค่ะ จังหวะการก้าวจะไม่สม่ำเสมอ และเสี่ยงต่อการสะดุดหกล้มได้ง่ายมาก ดังนั้นพฤติกรรมที่เคยเป็นประโยชน์ตอนหนุ่มสาว อาจจะกลายเป็นอันตรายร้ายแรงเมื่ออายุมากขึ้นได้เลย
หู เรื่องเดียวกันแท้ๆ แต่พอเปลี่ยนสถานที่กับช่วงวัย ความหมายเปลี่ยนไปคนละขั้วเลย สรุปแล้วการเดินวนตอนคุยโทรศัพท์ที่เราทำกันจนชิน มันไม่ใช่แค่ความเคยชินแปลกๆเลย
ไม่เลยค่ะ
แต่มันคือกลไกเอาตัวรอดที่ซับซ้อนของสมองเราจริง ๆ ทั้งการเดินเพื่อชดเชยข้อมูลภาพที่หายไป การเดินเพื่อ offload งานให้สมองให้เราคิดได้ดีขึ้น และการเดินเพื่อเป็นวาล์วระบายอารมณ์ มันคือเครื่องมือที่ติดตัวเรามาโดยธรรมชาตินี่เอง
ถูกต้องค่ะ มันคือเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่ก็เหมือนเครื่องมือทุกชนิด คือต้องรู้จักใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา การที่เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้ จะช่วยให้เราเปลี่ยนจากพฤติกรรมที่ทำไปโดยไม่รู้ตัว ให้กลายเป็นการกระทำที่เราควบคุมได้
ครับ
และใช้ประโยชน์จากมันอย่างมีสติ เช่น ถ้าต้องคุยงานสำคัญ ก็เลือกที่จะลุกขึ้นเดินในห้องที่ปลอดภัย เพื่อปลดล็อกศักยภาพสมองให้เต็มที่
เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมการทำงานยุคใหม่เลยนะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าการเคลื่อนไหวเป็นสิ่งจำเป็นต่อกระบวนการคิดของคนบางกลุ่มจริง ๆ แล้วพฤติกรรมอื่น ๆ ที่เราอาจจะเคยมองว่าดูไม่เป็นมืออาชีพในที่ประชุม
อืม
อย่างการควงปากกา การโยกเก้าอี้เบาๆ หรือแม้แต่การลุกขึ้นเดิน มันอาจจะไม่ใช่พฤติกรรมที่น่ารำคาญ แต่เป็นเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะ
น่าคิดมากเลยค่ะ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรายังคงออกแบบออฟฟิศหรือสร้างวัฒนธรรมองค์กร ที่บังคับให้สมองของทุกคนต้องอยู่นิ่ง ๆ ในโลกที่เรียกร้องการเคลื่อนไหวทางความคิดอยู่ตลอดเวลา และพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ